ก็แม่มื้อนี้เป็นจั่งใดเกาะ
เงินหาย500มันเป็นไปได้จังได
เงินหาย 500มันเป็นไปได้จั่งใดติ
อารมณ์บ่ดีเลย
พี่น้อง แม่โสดาอารมณ์บ่ดีเลยเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง
ของเสียอารมณ์บ่ดีพวงมาลัยหายหายในเต็นท์เฮาบ่ได้ว่าเลย อันนี้หายทั้งฮ้านนี่เฮาห้อยไว้ทางขึ้นบันไดเนี่ย ห้อยไว้ค้ำกันกับผู้นั้นผู้นี้เขาก็ห้อยคือว่าเสียคือเสียของฉันซะดิ ไปก็คือใช่
เขาเบิ่งเราแต่ของพระเยซู
เออเขามาแล้วของแม่โสแท้ๆเขาเลยเอา
สำคัญฉันบ่เขียนชื่อไว้สำเด้มื้อนี้
จะมีศัตรูนำไผบ่
บ่มีดอกคือเขามีนำฉันบ่
โอ๊ย
เออ
เดี๋ยวข้อยถามแหน่เงินเสียก็สิเป็นศัตรูอยู่ติเขาอยากได้เงินพู้นเดะ
เอาเลขมาแล้วไง
โอ๊ย พี่น้องเอ้ยเลาเว้านี่ตั้งแต่ขับรถออกมานี่บ่ทันได้จักโลอยู่นี่เลาเว้า10 กว่าเทื่อแล้ว
ไปสิบ่เว้าเนาะ
มันเลยยางถามหาน้ำค้อนห้วยผมตัว
เงิน 500ค้ำค่าโตกูมื้อหนึ่งพุ่นเนาะจอสิได้เว้ย
ก็ถามมาน้ำแผนกลำโพง ถามทุกแผนก
ถามได้เบิด
ถ้าถามหาน้ำทุกแผนกเลย
มันก็เพชรตะเสาผักเด้
บ่ว่าจะเป็นเออ
เพชรทั้งหมดทั้งเพชร
<laughs> ทั้งหอทั้งเผ็ดติเนาะ
ถามดิแม่ไปถามเนาะจนพอยังว่าโอ้ยเปิดกล้องไปลูกเปิดกล้องมา
แม่น เปิดกล้องไหมลูกวะนะ
ก็แล้ว เหลือใจดิ เป็นไปได้จังได
ตั้ง 500
ก่อนที่ว่ามันหายน่ะมันเหลือแต่โตเข็มกัดกับมันหนังยางที่เฮาจะไปกัดน่ะที่เฮาจะไปติดใส่ชุดน่ะ
กับยาง เออ
คันว่ามันหล่น
มันคือบ่เลือกเอา20 บาทเนาะ
คันว่ามันหล่น
อ๋อมันหน่อยเนาะ
คันว่ามันหล่นมันต้องหล่นลงเป็นพวงเป็นหยังลงเบิดแหม เข็มกัดยังเหลือโคโลนี่แหมก็ต้องคนเด็ดเอาล่ะ วันนี้พวงละอัน200บ่หายไปพวงใบยีบ่หาย หายพวงละ100พวงใบร้อยห้าใบนี่ตัวสิได้เนาะ
แต่20บาทว่าหาย
โอ๊ยบางมื้อยืนจนว่ามื้อหนึ่งพู้นเดะ
บ่ได้มือละ20 บาทก็บ่ได้
ก็ยังบ่ได้ฮอดพอ20บาทก็ยังบ่ได้คือมื้อวานเขาก็บ่ได้จักบาทเลย
บ่ได้ดอก เออจักอีหยังดอก
20บาทก็บ่ได้เลยมื้อวาน
ที่บอก
เออ
คันมาหัวหน้าแจกเงิน200ก็จะว่าแม่ยโสมาอยู่ไส
นั่นแหล้วเจ้า
ฮอดบ่ได้ดอกหมู
จะแม่นเนาะดวงเพิ่น
บัดนี้ลงมาทางล่าง อันเขาซ่ากันว่า อันเพิ่นแจกแดนเซอร์ผู้ละ100เพิ่นแจกกัน
ศิลปินผู้ละสอง
ศิลปินผู้ละ200ผมมีตลกเฒ่าบ่ได้จักบาทตัวนี้ซั่นดอก
เขาได้เบิดเจ้า
บาทที่นี่ชักกะจมเนาะจมว่าบ่มีมาเลยหลาย ผู้ใดอ้าวอิหยังชักกะจมไปจม ก็ว่าหายจักบาทแต่พระบาทหัวหน้าว่าเนาะเอานี่ให้ตืมอีก100พะนะก็เลยงงในใจว่าเอาให้ตืมอิหยังเนาะบาดนี้แต่ว่าก็ขอบคุณเพิ่นอยู่เพิ่นเอาให้เฮาเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่ามันว่าหายไปแล้ว500เอาให้คืน100สิล่ะ เพิ่นว่าให้ตืม วันนี้มาเต้นเจ้าของมาเก็บของ
เขาผัดว่าติ
เขาผัดว่าพระเอกสายฟ้าผัดว่า มื้อนี้ได้ทิปตั้งว่า200ด้วยเนี่ย ได้ก็ได้จากหัวหน้าซ้ำพะนะเอ้า คือหางสั้น หัวหน้าคือดีแท้เอาไปให้ทุกคนนี่แหละแม่พะนะ
<laughs> บ่ได้ทุกคนนั่นแหละแม่อ้าวกูคือบ่ได้ติ
แล้วอ้าวมันยังอีกกูก็มาได้อีกซะดอกไปคอรถกับว่าตื่นมาหยังไหนหัวหน้าก็ได้ป้าจะไปทวงเอาเงิน200ไปทวงเอาเงินติปน้ำเปิ้น ก็เลยเป็นโอ๊ยจะว่าหยังดอกมื้อนี้
มื้อนี้เป็นปีใหม่เดะปีใหม่ไทยเพิ่นก็เลยให้เงินขวัญถุงผู้ละ 200ได้100หั้นเดะ
บ่ได้โสบ่ได้ดอก เออถือว่าได้100ไป
เออ
ขอบคุณหลายๆค่ะหัวหน้าค่ะอย่างน้อยๆฉันก็เห็นหายไปแล้วล่ะมันเป็นสิ่งที่ฉันจะได้อยู่แล้วเงินจากหัวหน้า
ฉันเห็นเงินมันอยู่แล้วติ
แต่ว่า พวงมาลัยฉันคือหายได้นี่ฉันตัดทราบ
พวงมาลัย
พวงมาลัยก็บ่พวงมาลัยจั่งซี้ซ้ำนี่
<laughs> บ่แม่นจั่งซี้ติ
เป็นพวงมาลัยเงิน ทั่วสิได้ทั่วพี่น้องเฮาสิให้เฮา
ข้อยคิดว่าเจ้าสิเอาบ่แม่
เพิ่นรู้โตนเพิ่นจั่งให้ กองชุดก็มีบัดนี้ กองยาวก็มี
ไปเลยแม่ป้าจะไปเลยจะบ่ต้องแนมหน้าไปดอกนั่นย่างอ้อมรถแล้ว
ก็สิวนตลอดเฮาติมีคันเดียวก็ได้ ไปทางซ้ายมันบ่เอาไปทางขวามันก็นั่งนะคะมันเอาติ
ถ้ามันแนมเห็นติ
บัดนี้ไปย่างหาจมปูจมปูดผู้นั้นก็ถามผู้นี้ก็ถามว่าแม่นเขาสิว่าแม่เขาเก็บไว้ให้เจ้าก็บ่มีผู้ว่า
สิว่าจั่งใดเนาะ
สิแม่นเขาอยากได้นั่นล่ะ คันว่ามันหลุดเนาะเขาก็ต้องว่า อันมันหลุดลงมาเขาได้เก็บไว้ว่ามันของผู้ใดก็บ่มีผู้ว่า เหลือแต่เข็มกลัดกับหนังยางโคโลอยู่ เสียแล้วล่ะคิดว่าคือสิเสียคักแล้วล่ะ
ว่ามันเข้าไปซื้อแนวกินแล้วบ่บัดนี้
เอ้ย เฮ้ยมันจุกตายโลดเนาะ ว่าให้มันอดตะกูนี่
<laughs> มันโหดแต่กลัวมันแซ่บแต่สู
มากินแหน่มันหยังกันแนวดอก
มื้อนี้ติ
มันเสียเบิดซุบาทบาท
แล้วสิได้ขายของติมื้อนี้
ไปติดฉากแรกได้100ผัดไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน60 บาทแข็งขึ้น แขนอิหยังนี่แหม ขึ้น ไม่ดูนี่แหม เว้ยเส้นเล็กมันก็บ่ลวกเท่าใดดอก คันว่าผักบุ้งเพิ่นก็ลำท่อนไม้ไผ่นี่
มันหลังจะมันเอาลงเลยแล้วมันก็เอาขึ้นมาลง
แต่มันอีหยัง
ก๋วยเตี๋ยวเรือบ่แม่
แต่มันบ่แซ่บบ่เรือบ่จริงดอก แต่มันกูบ่มีหยังคือซะเด้อแต่เลย6 ทุ่มมานี่ก็มันบ่คือครับ
มื้อนี้บ่ <laughs> จะเลยบอกตรง
พอใจเขามามื้อนี้เด้ ใส่คำว่า ตั้งแต่6 ทุ่มมานี่โอ๊ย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 เหลียใจเหลียมกทกใจ บ่คือคักแล้วล่ะ
ขายของบ่มื้อแลง
ขายรถล่ะว่าสิหยุดยาวๆ เดี๋ยวสงกรานต์
บ่ได้หยุดซ้ำติ
บ่หยุดหัวมันดอกสิไปตั้งร้านแต่บ่ายโมงเลย
<laughs>
ผู้นอนมานอนไปผู้สงาบสะเงยมันเป็นกูพี่ เมื่อ เฉียดว่ะ มื้อนี้งานเป็นตาใหญ่บ่น้อใหญ่